เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เรามีอีกหนึ่งการผ่อนคลายมาฝากกันคุณมุกฮะ
ค่ะ ค่ะผ่อนคลายขนาดไหนลองดูหน้าคุณแฮมก่อน
คุณแอม
คุณแฮมคะตื่นก่อนค่ะ
เอาตื่นมาทำงานหน่อยฮะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ดูสบาย
เติมไปเลยค่ะ
เผลอแป๊บเดียว
เหลือเกินนะโอ้โ
เมื่อกี้ฝันไป
หลับแล้วนะ
ห
สองเรื่องแล้วค่ะ
เป็นไงฮะอันนี้กำลังทำ
เป็นอะไรคะ
สบายมากเป็นการนวดประคบเกลือแล้วมันมีความอุ่นด้วยเป็นแบบร้อนประคบร้อนคล้ายๆอย่างนั้นนะ
อะไรอยู่ฮะ
อ๋อ
ถ้าให้ที่ดิฉันรู้สึกนะ
คือปกติจะเห็นเป็นประคบสมุนไพรใช่ไหมข้างในสมุนไพรอันนี้คือข้างในเป็นเกลือใช่ไหม
ค่ะ ใช่คุณพนักงานบอกอย่างนั้นบอกว่าเป็นเกลือหิมาลายัน
อ
โอ้โ
นี่
ืม
หมาจากที่สูงเลยนะ
ค่ะ
คือเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินนะว่าเกลือหิมาลายันเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมีข้อดียังไงเดี๋ยววันนี้คุยกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ค่ะ
นะเดี๋ยวเรียนเชิญแขกของเราทั้งสองท่านนะคะคุณมินค่ะเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของร้านของ Prim Nurture Retreats แล้วก็ครูเจี๊ยบนะคะเป็นผู้ฝึกสอนด้วยเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวด้านนี้เลยค่ะ เรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ถามก่อนเลยฮะอันนี้ที่คุณแอมกำลังนวดอยู่นี่คืออะไรครับ
คือการประคบ หม้อเกลือ โดยใช้เกลือหิมาลายัน
เกลือหิมาลายัน
นะคะใช่ค่ะ ของเราเนี่ยจะเป็นเทคนิคการนำเกลือหิมาลายันมาผสมผสานกับภูมิปัญญาแบบไทย
ค่ะ
ซึ่งเรามีกันมาแต่นานแล้วนะคะ
ครับ
โดยการที่เราเรียกว่าประคบหม้อเกลือ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้สมุนไพรเข้ามาร่วม
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะ เนื่องจากเราต้องการให้คุณสมบัติของเกลือเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพเต็มที่
อ๋อ
ค่ะ
เกลือหิมาลายันเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะหยิบให้ดูเป็นแบบนี้ค่ะ
กำลังดีค่ะ
มันเป็นมีสีชมพูเหรอครับ
สีชมพูเป็นเม็ดสีชมพูแบบนี้เลยอันนี้คือสีธรรมชาติของเขาเลยเหรอ
ใช่ ของเขาเลยค่ะ
โอ้เป็นแบบนี้นะนี่สีชมพูแบบนี้เลย
ใช่
เออแล้ว
มันทำไมมันมีสีแตกต่างกันด้วยล่ะคะ
ใช่ มันขึ้นอยู่กับแร่ธาตุ คือเกลือเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุ 80 กว่าชนิด
ครับ
นะคะ
อืม
ซึ่งแต่ละเม็ดเนี่ยมันมาเองโดยธรรมชาติ
อืม
ทีนี้เราไม่ได้ปรุงแต่งหรือเราไม่ได้สร้างมันขึ้น
ค่ะ
มันก็จะมีสีเข้มหรืออ่อนเนี่ยขึ้นอยู่กับแร่ธาตุที่มีอยู่ณตรงนั้น
อ๋อเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับครับ
อยากรู้ว่าเกลือแบบนี้กับเกลือทะเลทั่วไปอ่ะเราเอามาใช้แทนกันได้ไหมคะมันต่างกันที่ตรงไหนบ้าง
จริงๆแล้วคุณสมบัติของเกลือเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการอุ้มความร้อนนะคะ
ครับ
แต่คุณสมบัติของเกลือหิมาลายันชนิดนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีแร่ธาตุซึ่ง รวมกันอยู่มากนะคะเช่นแมกนีเซียมโพแทสเซียมอะไรประมาณนั้น
อืม อ๋อ
นะคะ
แร่ธาตุเยอะนะฮะ
ก็จะแร่ธาตุมากกว่าเยอะกว่า
แร่ธาตุจะมากกว่าใช่ค่ะ
ครับ อย่างนี้เราหาได้ที่ไหนครับเกลือฮิมาลายัน
แต่สิ่งที่เอา
ก็ที่ชื่อมันบอก
ที่นี่เลยหิมาลายันหรือคุณไอซ์จะไปปีนภูเขา
ใช่
ผมต้องปีนขึ้นไปเลยเหรอโอ้โห
ลองดูก็ได้นะนี่คือมาจากบนเขาถูกไหมคะ
เป็นเกลือบนที่สูง
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห ลองไหมคะลองปีนไหมคะ
ลองปีนขอลองทำก่อนได้ไหม
โอ้ยแย่กับคุณแอมดีกว่า
<laughs> อยากถามคุณสมบัติครับอย่างการประคบนะฮะด้วยเกลือฮิมาลายันเป็นประคบร้อนแบบนี้มันช่วยอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ
คือคุณสมบัติของการประคบเนี่ยในส่วนของความร้อนเราพูดถึงเรื่องความร้อนก่อนนะคะมันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อบรรเทาอาการฟกช้ำนะคะคลายปวดเมื่อย
ค่ะ อืม
นะคะ ในคนที่มีความเครียดมันก็จะช่วยผ่อนคลายในระดับหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้เราใช้คุณสมบัติของเกลือเข้ามาร่วม นะคะไอออนของเกลือเมื่อมันสัมผัสความร้อนมันจะระเหยเป็นไอออนเล็กๆนะคะมันก็จะ
อืม
เราจะได้รับการสูดดม
ค่ะ
ครับ
นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลายตามไปด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วมันยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการทำ ดีท็อก
ครับ
นะคะเนื่องจากมันไปช่วยในการปรับปรุงระบบการไหลเวียนเลือด
ค่ะ
ครับครับ
นะคะก็ส่งผลให้เซลล์ส่วนต่างๆเนี่ยสามารถรับสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น
เออ
อืม
ครับถามคุณมินหน่อยครับที่ร้านนะครับนอกจากมีประคบร้อนแล้วยังมีอะไรบ้างครับที่ใช้เกลือหิมาลายันครับ
ค่ะ ค่ะก็ของเราเนี่ยคอนเซปต์เราคือเป็น organic spa นะคะ
ครับ
งั้นก็อย่างเกลือเนี่ยเราจะเริ่มต้นเลยอย่างแรกคือการแช่ bath เกลือนะคะ เอาเกลือเนี่ยใส่ใน bathtub เรามีจากุซี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ให้ลูกค้าแช่การแช่ bath เกลือเนี่ย แช่ 30 นาทีเทียบเท่าการทำดีท็อกซ์3วัน
โอ้
โอ้โฮ
เนี่ยมันทดแทนกันได้ขนาดนั้นเลยใ
แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงเอง
จริงเหรอคะ
ช่ใช่เพราะฉะนั้นอย่างสปาเนี่ยค่ะเราก็เริ่มจากแช่ bath เกลือเสร็จแล้ว
ครับ
เราดีท็อกซ์ผิวด้วยการทำ body scrub ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกลือเนี่ยค่ะผสม
ค่ะ
ครับ
กับน้ำมันลาเวนเดอร์ทำ body scrub
อืม อืม
ค่ะหลังจากนั้นเราก็นวดต่อค่ะทีนี้นวดเราก็มีหลายประเภทเราก็จะนวดพร้อมกับการประคบด้วยหม้อเกลือไปด้วยนะคะทำให้ผ่อนคลายแล้วก็สบายมากขึ้นค่ะ
ครับ เห็นบอกว่าที่ร้านนี่มีห้องเกลือโดยเฉพาะเลยนะฮะเป็นยังไงครับห้องเกลือ
ใช่ค่ะ ก็ อันนี้เกลือนี้เราเอามาจากปากีสถานนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเคยเห็นอิฐบล็อกที่แบบใช้เวลาสร้างบ้านไหมคะ
ค่ะเป็นอิฐสีส้มๆเรียงต่อกัน
ค่ะ ใช่ใช่เป็นใช่ใช่อันนี้ค่ะเราก็เอามาทำเป็นผ
ฮะ
นังห้องนะคะ
ห้องเกลือเนี่ยเหรอคะ
นั้น ในห้องเนี่ยผนังก็จะบุด้วยเกลือ
ครับ
นะคะ
อืม
ลูกค้าเข้าไปทำทรีทเมนต์ในนั้นเนี่ยก็จะสูดดมเกลือไปด้วยเกลือเขาจะปล่อย ไอระเหยออกมานะคะเรื่อยๆเราก็จะสูดดมถ้าเป็นอาการภูมิแพ้นะคะก็จะหายใจคล่อง
ค่ะ อ๋อ
นะคะลดอาการภูมิแพ้ด้วย
ค่ะ
ทำให้เลือดไหลเวียน เพิ่มออกซิเจนในเลือดตลอดเวลาที่เราทำทรีทเมนต์
อืมอืมเท่าที่ฟังดูแอบสงสัยนิดนึงแล้วอย่างคนที่เป็นคุณแม่ล่ะคะสามารถที่จะนวดสปาได้ไหม
ค่ะ ก็คือที่สปาเราเนี่ยค่ะเริ่มดูแลตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะคะ
เหรอคะ
คุณแม่เนี่ยปกติอายุครรภ์ ยังไม่ถึง3เดือนเราไม่ควรไปยุ่งไม่ควรนวดแต่ถ้าเกิน3เดือนแล้วเนี่ยที่สปาเรามีคอร์สที่เป็น
ครับ
maternity massage นะคะ
ค่ะ
ก็คือเรา train มาโดยเฉพาะเพื่อนวดคุณแม่ท้องเพราะคุณแม่จะมีอาการป
ปวดหลังใช่ไหมฮะ
วดหลังปวดขาบวมน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ใช้อย่างเกลือประคบเนี่ยก็ใช้เข้ามาควบคู่ด้วยอย่างเวลาขาเริ่มบวมน้ำมากๆเนี่ยเกลือก็จะช่วยในการลดอาการบวมน้ำได้ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะ
สงสารหนึ่งสงสัยหนึ่งจุดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเข้าไปในห้องอบเกลือเข้าไปในบ่อบัสทับเกลือมันจะทำให้ตัวบวมไหมคะเหมือนเวลากินเกลือเยอะๆตัวจะบวม
ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกลือ
คุณแฮม ความคิดสร้างสรรค์ค่ะเออ
เกลือจะช่วยดีท็อกซ์ช่วย
อ๋อ
เอาของเสียออกไปใช่
ขจัดสารพิษออก
อ๋อโอเค
ไหมฮะ
ใช่เพราะนั้นเดี๋ยว
ค่ะ
หลังจากที่เราทำทรีทเมนต์ออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะระบายโดยทางปัสสาวะ
เออ
<laughs> ค่ะก็จะเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ไม่สะสม
ค่ะ
ค่ะ
โอ
เออ
ใช่
เค
คุณแอมเป็นไงคะ
ยัง
ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกไงบ้างฮะตอนนี้
มีความเคลิ้มหนักขึ้นนะคะแล้วตอนนี้เหมือนแบบว่าตัวเบาๆเหมือนเป็นน้ำ
<laughs> เออผ่อนคลายนะจากที่เราแบบเกร็งๆนั่งทำงานตลอดเวลา
ใช่ผ่อนคลาย
เออ
ใช่ไหมฮะ
เส้นก็เหมือนจะคลายขึ้นไม่ตึงเหมือนตอนแรกค่ะ
เออ
ค่ะ
เห็นแล้วอิจฉาเลยอยากทำบ้าง <chuckles>
คืออีกสักพักเนี่ยคุณแอมจะหลับตรงเนี้ยกลางรายการได้เลย
เออแต่
ดิฉันไม่ลุกยืนแน่นอนดิฉันจะนั่งอยู่อย่างเงี้ยละ
เออแต่เมื่อกี้พูดถึง
ค่ะถามนิดนึงว่า นวดอย่างเงี้ยต้องใช้เวลานานเท่าไหร่คะในหนึ่งครั้ง
ค่ะ
คือในปกติของทรีทเมนต์เราเนี่ยจะกำหนดไว้ที่ประมาณ 40 นาที
40 นาทีก็
ครับ
ใช่ค่ะสำหรับประคบอย่างเดียวนะคะแต่เราสามารถทำควบคู่กับทรีทเมนต์อื่นๆได้
พอ อืม
อย่างเช่นนวดก่อนแล้วก็ประคบตาม
ค่ะ อืม
นะคะ ค่ะ
ครับอย่างนวดคุณแม่เองจะเหมือน นวดเหมือนคนทั่วไปไหมหรือว่าต้องมีท่าเฉพาะครับกับหญิงตั้งครรภ์
เราก็จะดีไซน์ท่าออกมาเป็นที่ท่าที่เหมาะสำหรับคนตั้งครรภ์
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็สรีระจัดท่านอนอะไรประมาณนี้ให้เขาสะดวกสบาย เพราะว่าระยะเวลาในการนวดเนี่ยจะค่อนข้างนานเหมือนกัน ถ้าเขานอนอยู่ในอิริยาบถที่ไม่สะดวกมากอะไร
ค่ะ
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นการกดทับทำให้คุณแม่รู้สึกไม่สบาย
อ๋อ
อาครับอาจจะมีท่าที่เฉพาะหน่อย
ค่ะ
safe หน่อยนะครับเห็นที่ร้านเองก็มีน้ำมันอโรมานี่ก็มีหลายกลิ่นให้เลือกด้วยใช่ไหมครับช่วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แนะนำหน่อยครับวันนี้เอาอะไรมาที่รายการบ้างครับวันนี้
ดิฉันรอเล่นอยู่ว่า
น้ำมัน
เออคุณมุกชอบไงชอบนวดชอบส
ส่วนตัวชอบน้ำมันอโรมา
น้ำมันเนี่ยเราจะมีหลายกลิ่นให้เลือกนะคะ
ปานะฮะ ครับ
ทีนี้เทคนิคของการเลือกอโรมาเนี่ยอย่างที่สปาเราที่เราจะให้เลือกเนี่ยเราจะให้ลูกค้าเลือกโดยการสูดดม
ค่ะ
ครับ
อืมชอบกลิ่นไหนเหรอคะ
นะคะ ใช่เพราะว่าเราถ้าเราไปกำหนดให้ลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ
โอเค
เลือกในกลิ่นที่ชอบก่อน
ใช่ต้องให้เลือกในกลิ่นที่ชอบ
คุณมุกไหนเลือกมาสักหนึ่งกลิ่นแล้ว
จะบอกว่าชอบทุกกลิ่น <laughs> อาจจะต้องมีเมื่อกี้เป็นกลิ่นพีชนะคะ
<laughs>
อันนี้ Detox Rosemary Juniper อันนี้คือช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะ เนี่ยเวลาที่เราเลือกเนี่ยค่ะถ้าเรารู้มาก่อนว่ามันคืออะไรเราจะเลือกจากคุณสมบัติของ
อ๋
อ
essential oil
ื
อ
ม
นะคะแต่ถ้าเราเลือกจากการที่เราสูดดม เหมือนเราเดินไปแล้วเราได้กลิ่นอาหารนี้แล้วเราอุ๊ยอยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะจริง ค่ะมันจะ
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นประมาณนั้นนะคะแล้วตัวนี้มันจะช่วยเติมเต็มในส่วนที่ร่างกายเขาขาดไป
เป็นกลิ่นที่ชอบ
ครับ
ค่ะอย่างแต่ละกลิ่นมันมีคุณสมบัติต่างกันไหมคะ
นะคะ ต่างกันค่ะ
อ่ะอย่างเช่นอันนี้ดีกว่ายกตัวอย่าง
ลองเลือกก่อนโดยที่
อ่ะคุณมุกอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู
ดูไปแล้วล่ะสิโอเค ชอบอันนี้
ชอบ
ชอบอันนี้ใช่
ชอบอันนี้
อันนี้
ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น Harmony นะคะชื่อของมันคือ
ฮาร์โมนี
Harmony
ครับ
ส่วน ingredient ที่มันอยู่ในนั้นก็จะเป็น jasmine
อืม
นะคะแล้วก็ geranium
ครับ
ซึ่งทั้งสองตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการปรับสมดุลของฮอร์โมน
ค่ะ
ลูกค้าที่เลือกน้ำมันประเภทนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ มี period
หุย อ๋อ
นะคะหรือว่าอยู่ในช่วงของ
ครับ
ทานโทษนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่อาจจะอยู่ในช่วงของวัยทองอะไร
ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้
อ๋อมีการขอบพระคุณค่ะ
<laughs> หรืออาจจะใช่
มีการพูดกันไว้ให้ด้วยว่านี่อาจจะยังไม่ใช่
อาจ
เออ
นี่ค่ะ
จะยังไม่ใช่แต่ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ใกล้มีรอบเดือนหรือว่า
ครับ
อืม
อยู่ในระหว่างที่มีอยู่
อ๋อ นี่ก็สื่อถึงตัวบุคคลในแต่ละช่วงเวลานั้นๆได้
ใช่
ใช่ร่างกายจะบอกเอง
ด้วยเนาะ อยากรู้ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาจะเลือกกลิ่นไหน คุณต้นคะเชิญค่ะ
เออให้พี่ต้นเลือกหน่อยเร็ว
ลองเลือกสักหนึ่งกลิ่นนะ
มีสี่กลิ่นครับพี่ต้น
โดยที่ไม่ดูชื่อมีอันนี้
คือพี่เวลาจะดมกลิ่นเนี่ยพี่จะไม่ได้ดมจากขวด
ค่ะ
ลองยกอันนี้
คือจะดมจากผิวกายฮะ
โอ้โห
โอ้โห งั้นต้องเรียนเชิญครูเจี๊ยบดีกว่า
มาแบบโรแมนติกเชีย
ให้ดมจากผิวกายครูเจี๊ยบนะคะ
กล้าหรือเปล่า
มันมีผลใช่ไหมผมถามจริงๆในเรื่องของการกลิ่นที่มันออกมาจากขวดโดยตรงกับเวลาที่โดนผิวสัมผัส
ใช่ค่ะ มันคือที่สัมผัสผิวแล้วเนี่ยมันจะมีความร้อนในร่างกายเราซึ่งอาจจะไปแปลสภาพกลิ่นแท้ๆของ
ค่ะ
น่ะเห็นไหม
เขาได้
อ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดมเราก็อาจจะใช้
อันนี้คือ
นี่ไงให้ดมโดยใช้นี้
โอ้
นะคะอันนี้เป็นไงคะชอบไหมคะ
มีกลิ่นอะไรบ้างฮะเมื่อสักครู่
ไม่อยากบอก
ไม่ทันได้ฟัง
ไม่บอกเขาห้ามบอกให้เลือก
อ๋อเหรอห้ามบอกเลยฮะ
ต้องเลือกก่อนครับต้องเลือกก่อนค่อยเฉลย
โดยที่ไม่รู้ชื่อก่อน
อันนี้ไม่เฉยๆฮะ
โถ ถ้าเลือกอันเมื่อกี้นี่ไวทองแล้วนะคุณต้นนะ
จริงเหรอ
จริง
ก็ยังไม่เข้าสู่วัยทองไง
เมื่อกี้ครูเจี๊ยบบอกไง
อันนี้ก็อ่อนไปสำหรับผมฮะ
ค่ะถ้างั้นคงเป็นกลิ่นแรกใช่ไหมคะหรืออันนี้อีกตัวหนึ่ง
อันแรกเลยฮะ
อันแรกค่ะ
เขาบอกว่ารักแรกพบเนี่ย
อันแรก
เป็นยังไงคะ
จริงป่ะคะอันแรกเนี่ยเป็นไลฟ์
ค่ะ
ซึ่งจะเป็น lemongrass กับ lime
ครับ
คุณสมบัติของสองตัวนี้คุณต้นอาจจะ มีอาการเพลีย พักผ่อนไม่พอ
อืม
จริงอันนี้เหมาะกับนักกีฬา
อ๋
ครับ
เวลาที่นักกีฬา
อ๋อ
อ
มานวดอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อผ่อนคลาย
ก็จะ ค่ะหรือว่าก็รีดกล้ามเนื้อ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็
เพื่อค่ะ
uplifting ด้วย
อ๋อก็คือจากการทำงานหนัก
ค่ะ
ใช่
เมื่อยล้าก็
อืม
ใช่
ผ่อนคลายด้วยกลิ่นแรก
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เวลาเราไป คนที่สนใจจะไปนวดที่ร้านเนี่ยก็คือสามารถที่จะบอกวัตถุประสงค์ก่อนได้
ใช่ค่ะเราก็จะเลือกน้ำมันมาแล้วก็เอามาให้ลูกค้าเลือกอีกระดับหนึ่ง
อ่าฮะค่ะ
ครับถ้าสนใจไปที่ไหนครับคุณมินครับร้านอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะร้านอยู่ที่โรงแรมเมโทรโพลนะคะอยู่ที่สามแยกทองหล่อตัดกับเพชรบุรีตัดใหม่ ค่ะ
ครับ
ก็เดินเข้าไปในโรงแรมเลยค่ะ
ค่ะ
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 ครับเห็นวันนี้มีสิทธิพิเศษให้กับแฟนๆของพิกัดข่าวเช้านี้ต้องรู้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็วันนี้มีทรีทเมนต์ฟรีมามอบนะคะ
ค่ะ
ครับ
โอเคกติกาก็คือ3ท่านแรกนะคะทรีทเมนต์เราจะเป็น
กติกา
นวด organic aroma massage นะคะก็
ค่ะ
เพิ่มเพื่อนมาที่ Line แอดของเรานะคะ Line แอด พริม Spa and Nails นะคะเขียนติดกันนะคะตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะ 3
แค่เท่านี้ก็ลุ้น
ค่ะ
ท่านแรก
เลย
3ท่านแรกที่ add ไลน์แล้วก็ทักเราเข้ามานะคะแจกไปเลยค่ะ
เอาล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รีบไป add กันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะครับวันนี้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
ครับ
ครับ
ะ
และสำหรับพรุ่งนี้คนที่เป็นแฟนรายการของเราและชื่นชอบในเรื่องของดวงชะตานะครับแล้วก็ศาสตร์ของโหราศาสตร์ต้องติดตามให้ได้พรุ่งนี้มีเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ